ยอมสละสกุล แต่งเข้าตระกูลเจ้า เผยบ้านนกรัชนก เป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน และยังคงมีผลงานละครให้เห็นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับอดีตนางแบบ นักแสดงคุณแม่ลูกสองอย่างนกรัชนกแสงชูโต รัชนก พูลผลิน ในวันนี้จะขอพาทุกคนไปชมบ้านหลังงามของเธอคนนี้ พูดได้เลยว่าสวยและอบอุ่นสุดๆ โดยบ้านหลังนี้เธออาศัยอยู่กับครอบครัว และน้องหมาอีกหลายตัวเลยทีเดียว หากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอคนนี้ก็ได้พบโมเมนต์น่ารักน่ารักในบ้านหลังนี้บ่อยๆ ว่าแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับรัชนก พูลผลิน เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ชื่อเล่นว่านก สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลสิรินทรา ชั้นประถมจากโรงเรียนพัดวิทย์ และชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้ง จากนั้นคุณนกได้ศึกษาต่อในคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่เมื่อเรียนไปได้ประมาณ สองปีครึ่ง ก็ไม่ได้ศึกษาต่อ คุณนกได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เธอไปเที่ยวที่สยามสแควร์ตามภาษาวัยรุ่น เผอิญได้มีแมวมองเห็นแววความสวย จึงชักชวนให้เธอไปถ่ายแบบกับทางนิตยสาร ทำให้หลังจากเธอได้มีผลงานการถ่ายแบบกับทางนิตยสารตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นวัยรุ่นทางด้านชีวิตส่วนตัว คุณนกมีนิสัยที่ขัดกับบทการเป็นนางร้ายของเธอเป็นอย่างมาก เพราะตัวจริงของเธอเป็นคนที่น่ารัก ยิ้มแย้ม ใสซื่อ คุณนกมีความสนิทสนมกับคุณกล้วยปรารถนาสัตนุกร นักแสดงรุ่นพี่ในวงการเป็นอย่างมาก คุณนกและคุณกล้วยได้พบเจอกันเป็นครั้งแรกในกองละครวานิดา จากนั้นทั้งสองจึงได้รู้จักคุ้นเคยจนสนิทสนมกัน พวกเธอทั้งสองมักไปไหนมาไหนและอยู่ด้วยกันเป็นประจำคุณนกเคยพูดไว้ว่าเธอขอให้คุณกล้วยเป็นเหมือนแม่ของเธอ ปัจจุบันทั้งสองยังคงคบหาและพบปะพูดคุยกันอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส อีกทั้งคุณนกยังเคยเรียนดำน้ำแล้วรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอสอบจนได้ใบประกาศนียบัตรการเป็นครูสอนดำน้ำมาได้ และทำให้เธอเป็นครูสอนดำน้ำอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว ด้านความรัก คุณนกได้แต่งงานกับคุณวัฒน์ชัยแสงชูโตเมื่อแต่งงาน คุณนกได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของสามี และห่างหายจากวงการบันเทิงเพื่อเตรียมตัวมีลูกให้ครอบครัวสมบูรณ์ สกุลแสงชูโต สืบทอดเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จนเธอได้มีลูกชายสองคน คนแรกชื่อณชายแสงชูโต ชื่อเล่นว่าลูกคืน ส่วนคนที่สองชื่อณทัศน์แสงชูโต ชื่อเล่นว่าทะเล